ลุยจอดศาสนาฮินดูซิกอิสลามและก็คริสต์นะครับเด็กๆครับข้อหนึ่งครับข้อใดคือศาสนาของศาสนาฮินดูผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูนับถือนอนาลัยผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูนับถือพระพรหมครับ และผู้ที่นับถือศาสนาฮินดูก็นับถือพาศิวะและผู้นับถือศาสนาฮินดูก็ยังนับถือเอ่อเทพอีกหลายๆองค์ด้วยกันนะคบแต่ศาสนาฮินดูนั้นเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาไม่มีผู้ประกาศศาสนานั่นเองนะครับ ดังนั้นศาสนาฮินดูจึงเป็นศา,าสนาที่ไม่มีศาสดานะครับเด็กๆนะข้อ2ข้อใดไม่เกี่ยวข้องนะครับลูกไม่เกี่ยวข้องแสดงว่าต้องมีข้อที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามข้อด้วยกันใช่ไหมนะครับมาดูข้อที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับแต่เขาจะเอาข้อที่ไม่เกี่ยวข้องนะ ข้อที่เกี่ยวข้องกับคำพีสำคัญของศาสนาฮินดูคืออะไรรูปนี่หึกเคเวในครับอาถันพเวเกี่ยวข้องแน่นอนเป็นหนึ่งในสี่คำพีของศาสนาฮินดูเยชุรเวนี่เกี่ยวข้องแน่นอนเาะฉะนั้นโมกสะเวไม่มีนะครับเพราะนั้นข้อนี้จึงไม่ถูกต้องข้อนี้ ไม่มีนะครับในคำพีของศาสนาฮินดูนะครับแต่ว่าเขาถามว่าข้อใดไม่เกี่ยวข้องดังนั้นข้อหนึ่งจึงถูกต้องนะครับข้อใดคือจุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาฮินดูไตรลักษณ์ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไตรลักษณ์นะครับเออเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่นี้ของพุทธศาสนานะครับ นิพพานก็ของศาสนาพุทธนะครับเพียงไม่ใช่ศาสนาฮินดูนะที่ว่างอ,อ๋อ space นะครับ p a ป e ไม่ใช่นะครับเออที่ว่างนะเพราะนั้นโมกษะนะครับจึงถูกต้องนะข้อนี้ถูกต้องนะครับจุดมุ่งหมายของศาสนาฮินดูก็คือโมกษะนะครับเหมือนศาสนาพุทธจุดมุ่งหมายที่สูงสุดก็คือ นิพพานนั่นเองครับข้อ4ครับพิธีสราดเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับข้อใดอืมข้อหนึ่งเป็นพิธีกรรมที่นำเด็กออกไปดูดวงอาทิตย์ไม่ใช่แน่นอนหรยข้อนี้มาหลอกนะนะครับพิธีบูชาพระคุณครูบาอาจารย์ข้อนี้ไม่ใช่นะลูกเออ ข้อสพิธีลบล้างบาปผมเอาข้อที่ผิดออกให้หมดแล้วนะเด็กๆะฉะนั้นข้อสจึงตอบข้ออะไรครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับเออข้อนี้จึงถูกต้องนะครับ ข้อ5ข้อใดคือพิธีรับคนเข้าสู่ศาสนาซิกนะครับศาสนาซิกเอยข้อใดดีนะข้อ1พิธีสังคัดไม่ใช่แน่นอนเลยไม่ใช่เอาข้อที่ผิดเอากรพิธีสังคัดไม่ใช่พิธีปาหุนไม่ใช่พิธีศีลกำลังไม่ใช่ พิธีอารมาริสสังสการนี่แหละนี่แหลคะครับเป็นพิธีที่ผู้ที่นับถือาศาสนาซิกนั้นใช้ในการรับคนเข้าสู่สาศาสนานั่นเองนะครับโดยใช้หลักแห่งความเสมอภาคทุกคนเท่าเทียมกันเลยไม่ลังเกียจเดียดฉันกันนะครับว่าจะเกิดมาอย่างไรก็ตามนะครับถือว่าทุกคนเป็น มนุษย์เหมือนกันนะครับข้อ6ครับผู้ที่นับถือศาสนาซิกต้องประกอบพิธีกรรมในข้อใดสิก่อนจึงจะได้รับสิ่งของ5สิ่งที่เรียกว่ากะกะอืมต้องประกอบพิธีกรรมใดเอ่ยข้อ1พิธีอเมริสังสการอืมก็คือข้อ5เมื่อกี้นะเมื่อสักครู่นี้เองนะอันนี้เป็นพิธีรับ คนเข้าสู่ศาสนาซิกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิดนะครับพิธีปาหุนครับพิธีปาหุนเนี่ยเรียกง่ายๆว่าเป็นพิธีล้างบาปนั่นเองแล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะได้สิ่งที่เรียกว่ากะกะนะครับก็คือ5้าสิ่งนั่นเองนะครับ5้าสิ่งที่ จะได้รับนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงถูกก่อนนะพิธีปาหุนคือถูกนะครับนี่ส่วนพิธีฮัตรครับพิธีฮัตเป็นของอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้จึงผิดนะพิธีฮัตเดี๋ยวเราไปว่ากันในข้อออข้อสอบที่เป็นของศาสนาอิสลามนะครับขอ 4, ้อสี่ถือศีลอดในเรือนในเดือนละบดอนนะครับข้อนี้ก็ผิดนะข้อนี้ก็เป็นของ ศาส,สนาอิสลามนะครับข้อนี้ผิดเลยนะคระับไปดูสิว่าออสิ่งของ5สิ่งนั้นมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันสิเกตไว้ผมยาวๆไม่ต้องตัดเลยเกตนะคะนระับกางเกงขาสั้นกระดาออกำไลมือทำด้วยเหล็ก กริปานดานะครับต้องมีดานะครเออนะครับจะได้สิ่งห้าสิ่งนี้นะลูกนะเราะนั้นข้อ6จึงตอบข้อ2นั่นเองครับข้อ7ข้อใดคือหลักคำสอนที่ศาสนาอิสลามเน้นหนักและให้ความสำคัญสูงสุดนะครับอืมให้ความสำคัญมากที่สุดเลยแหละก็คือเรื่องของอะไรดีนะครับมาดูซีข้อไหนผิดก่อนเลย คัดข้อผิดออกก่อนเลยนะครับความรักที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันข้อนี้ผิดนะก็ให้ความสําคัญแต่ว่าไม่เน้นหนักและให้ความสําคัญมากนะครับเออข้อ2การทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับก็ไม่ได้เน้นหนักนะต่อไปความรักที่มีต่อพระเจ้าอืมนะครับก็ยังไม่ถูกต้องนะครับ หลักคําสอนเขาพูดถึงหลักคําสอนของศาสนาอิสลามที่ต้องเน้นหนักและให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นครับข้อนี้จึงตอบจึงตอบหลักศรัทธาและหลักปฏิบัตินั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ มีเรื่องอะไรบ้างเรามาดูกันสิครับหลักศรัทธาหประการประกอบไปด้วยครับศรัทธาต่ออัลเลาะห์เพียงพระองค์เดียวนะครับศรัทธาต่อเทวทูตศรัทธาต่อพระคัมภีร์อังกุรอานศรัทธาต่อศาสนทูตศรัทธาต่อวันแห่งการตอบแทนและศรัทธาต่อกฎที่พระเจ้า ทรงได้สร้างไว้ต่อไปหลักปฏิบัติ5ประการนะครับก็คือปฏิญาณตนว่ามีพระเจ้าเพียงองค์เดียวการทำละหมาดการถือศีลอดในเลือดเดือนระมะดอนบริจาคทรัพย์สินหรือเรียกว่าทำสการ,ร์บและประกอบพิธีฮั์นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ศาส,สนาอิสลามเน้นหนักและให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อ7จึงตอบข้อ4นะครับข้อ8ครับข้อใดเป็นหลักปฏิบัติในศาสนาอิสลามที่ไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องปฏิบัติตามคือให้ปฏิบัติแต่ว่าออถ้าไม่สะดวกพูดง่ายๆเลยนะถ้าไม่สะดวก ก็ไม่ต้องปฏิบัติตามก็ได้นะครับอืมแต่ถ้าสะดวกแล้วก็ควรปฏิบัตินั่นเองนะครับนั่นคือพิธีอะไรเอ่ยข้อหนึ่งประกอบพิธีปาหุน่นอืมนี่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นของศาสนาซิกนะครับจึงผิดนะครับพิธีอเมริสสังสการก็เป็นของศาสนาซิกนะคบผิดอีกแล้วการทำละหมาด เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับต้องทำเสมอด้วยนะครับไม่ไม่ลาเว้นนะไม่ลาเว้นนะครับอืมก็จะเรียกว่าบังคับนั่นแหละก็ได้นะเพราะนั้นการทำละหมาดจึงผนะิดนะเพราะนั้นข้อที่าศาสนาอิสลามไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องปฏิบัตินะครับไม่ได้บังคับให้ทุกคนปฏิบัติทำได้ถ้าสะดวกนะครับ ก็คือการประกอบพิธีฮัตนะครับก็คือการเดินทางไปประกอบศาสนกิจที่นคร,ม,นรมักกะนั่นเองนะครับประเทศซาอุดีอาระเบียนนะนะครับเพราะ,ะนั้นข้อ8จึงตอบข้อ4นั่นเองครับข้อ9กาครับผมการปฏิญาณตนในศาสนาอิสลามนะนะครับเป็นการประกาศศรัทธาต่อข้อใดครับผ มาดูทีละข้อนะครับขอ้อ1ครับพุรุณานักไม่ใช่แน่นอนพุรุณานักเป็นศาสดาของศาสนาซิกนะครับศาสนาซิกนะครับอ่าผิดนะพนาลายลลกพนาลายสี่กรทรงครุธศาสนาไลโาลศาสนาฮินดูทีนี้เหลือ3กับสองครับใกล้เคียงกันมากนะ ใกล้เคียงกันมากนะครับเออนะเอ,อ่อข้อสอบเข้าหมนหนึ่งโรงเรียนชื่อดังอันนี้ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับาศาสนาอิสลามครับมีคําว่าอิสลามถ้าอิสลามต้องอัลลอฮ์ครับถ้าอิสลามต้องพระอัลลอฮ์ครับแต่ว่าถ้าคริสนะครับ พระศาสนาคริสต์นะต้องเป็นพะยาโหวโอเคนะใกล้เคียงกันมากนะพระลเลกับพะยาโฮวาเนะนะครับเออนะเพราะฉะนั้นอาจจะทําให้เราสับสนได้นะครับเออพะยาโฮวต้องผิดแล้วละ่ะสําหรับข้อนี้นะเพราะนั้นศาส,สนาอิสลามต้องเกี่ยวข้องกับพระอเลซึ่งมุสลิมทุกคนเชื่อว่าพระอเลเป็นพระเจ้าเพียง พระองค์เดียวครับผมข้อสิครับผมศาส,สนาคริสต์ถือกำเนิดเกิดขึ้นนะที่แห่งใดอย่างนี้ครับข้อ10นะไปดูทีละข้อนนะข้อหนึ่งซาอุดีอาระเบียซาอุดีอาระเบียเนี่ยน่าจะเป็นสถานที่เกิดของศาสนาอิสลามมากกว่านะนะครับเพราะนั้นข้อนี้จึงผิดนะ ไม่ใช่ซาอุดีอาระเบียนะครับต่อไป Israel. อิสราเอลอ๋อข้อนี้จึงถูกนะครับนี่ข้อนี้อิสราเอลนะนะครับศาสนาคริสต์เนี่ยมีศาสดาที่มีพระนามว่าพระเยซูนะครับพระองค์เนี่ยได้ประสูติที่เมืองเบธเลเฮมนะครับในกรุงเยรูซาเล็มในประเทศอิสราเอลของปัจจุบันนั่นเองนะครับอืม ข้อสประเทศอินเดียองประเทศอินเดียนี่ก็มีหลายาศาสนาเลยนะครับที่ถือกําเนิดเกิดขึ้นนะครับนะทีอ่อนุทวีปแผ่งนี้นะครับอินเดียเนาะนะครับใหญ่โตมากเลยนะครับก็มีาศาสนาฮินดูาศาสนาเชนาศาสนาซิกและก็าศาสนาพุทธนะครับเพราะฉะนั้นนี่จึงผิดนะครับต่อไปครับข้อสีนครรัฐวัติกัน อืมนครรัฐวาติกันเนี่ยเป็นศูนย์กลางของคริสต์ศาสนานะครับนิกายโรมันคทอลิกต่างหากนะครับไม่ได้เป็นเออเป็นเป็นสถานที่ที่ศาสนาคริสต์ได้ถือกำเนิดมานะครับดะนั้นข้อนี้จึงผิดนะครับเพะฉะนั้นข้อสิบจึงตอบศาสนาคริสต์เกิดขึ้นที่ประเทศอิสราเอลนั่นเองครับผม ข้อ11ครับพิธีกรรมแรกที่ผู้นับถือศาสนาคริสต์จะต้องปฏิบัติคือข้อใดนะครับออดูข้อผิดก่อนนะครับข้อหนึ่งพิธีลดบาปไม่มีในคริสต์ศาสนาเลยนะครับพิธีศีลมหาสนิทไม่ใช่นะนะครับไม่ใช่พิธีกรรมแรกเลยพิธีศีลอุโบโสถไม่ใช่ไม่น่าใช่เลยข้อนี้นะ ข้อสี่พิธีศีลล้างบาปถูกต้องเลยครับข้อนี้มีแล้วถูกต้องเลยนะครับเพราะนั้นพิธีกรรมแรกที่ผู้นับถือศาสนาคิดจะต้องพึงปฏิบัตินั่นก็คือพิธีศีลล้างบาปนั่นเองครับ